คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเรามาดู ฮานอยวันที่ 23 วันพรุ่งนี้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เราไปดูผลฮานอยวันนี้กันก่อนค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะออก512กับ94ค่ะ ของเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รูดเลข4นะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะไปดูฮานอยปกติค่ะออก613แล้วก็62นะคะอันนี้เราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ VIP ออก588แล้วก็67นะคะอันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลข7ก็ถือว่าผ่านนะคะวันนี้นอยสูตร1ของเราเข้าแต่ตัววิ่งกับรูดนะคะเพื่อนๆเราไปดู แนวทางฮานอยวันพรุ่งนี้กันค่ะวันที่23เดือนธันวานะคะมีเลข4ค่ะ เลข1นะคะเลข5เลข9เลข8เลข1เลข2เลข5ค่ะ เลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะคือเลข9ค่ะ กับเลข8นะคะเพื่อนๆมี91นะคะ92ค่ะ98นะคะมี81ค่ะ84นะคะ แล้วก็85ค่ะตัวกันนะคะเพื่อนๆชุดเลขกันเลข4ไว้เลยค่ะ เลข4นะคะมี41ค่ะ45นะคะ แล้วก็49ค่ะ ส่วนตัวที่ชอบนะคะเพื่อนๆต้องชอบ11ค่ะ ต้องชอบ11นะคะ15ค่ะ59นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดต้องแนะนำให้วิ่งเลข9รูดเลข8นะคะ ที่สำคัญต้องบอกไว้ทุกคลิปว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะออกมาให้สามารถนำเลขในตารางฮานอยไปจับคู่กันเองได้นะคะเพื่อนๆต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมโชคดีนะคะหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ